สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมเทียนใบเตยแป้งเหนียวนุ่มไส้ถั่วกวนมะพร้าวอ่อนในวันนี้เราจะทำขนมเทียนโดยการใช้พิมพ์กดขนมไหว้พระจันทร์หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการห่อด้วยใบตองแบบวิธีดั้งเดิมก็ได้เช่นกันค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาทำแป้งขนมเทียนกันก่อนโดยการนำแป้งข้าวเหนียวจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมน้ำตาลยี่สิบกรัมและเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆผสมให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนจากนั้นนำน้ำใบเตยคั้นสดจำนวนสี่สิบกรัมและกะทิจำนวนสี่สิบกรัมรวมเข้าไปคนผสมให้เข้ากันและใช้มือนวดจนเข้ากันดี ถ้าแป้งแห้งไปให้เติมน้ำใบเตยลงไปทีละน้อยถ้าแป้งแฉะเกินไปให้เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปแล้วนวดให้เนียนจนเข้ากันดีก็จะได้แป้งที่มีลักษณะนิ่มจนปั้นได้แบบนี้จากนั้นพักแป้งไว้ก่อนโดยการปิดหน้าแป้งไว้ไม่ให้โดนอากาศเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าแป้งแห้งในระหว่างนี้เรามาทำไส้ขนมกันต่อค่ะในวันนี้เราจะทำไส้ถั่วเขียวกวนมะพร้าวอ่อนโดยการนำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกที่นึ่งจนสุกและนิ่มดีจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบกรัมใส่ในโถปั่นแล้วเติมน้ำตาลสี่สิบกรัมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆและกะทิจำนวนหกสิบกรัมรวมเข้าไปจากนั้นนำไปปั่นรวมกันให้ละเอียดถ้าเพื่อนๆไม่ใช้เครื่องปั่นสามารถนำถั่วนึ่งขณะที่ยังร้อนมาบดให้ละเอียดโดยการใช้ครกบดจะทำให้บดให้ละเอียดได้ง่ายแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะผสมรวมให้เข้ากันก็จะได้ส่วนผสมที่เข้ากันเหมือนกันแบบนี้ค่ะและนำส่วนผสมที่ได้ใส่ในกระทะสำหรับกวนซึ่งจะใช้กระทะเคลือบจะทำให้ส่วนผสมไม่ติดกระทะแล้วนำเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่รวมเข้าไปจำนวนห้าสิบกรัมหรือปริมาณตามความชอบแล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟปานกลางจากนั้นกวนไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดจนกว่าส่วนผสมจะแห้งลงจนปั้นได้เมื่อกวนจนส่วนผสมได้ที่ยกกระทะออกจากเตาและยังคงกวนต่อไปเรื่อยๆสักพักจนกว่าส่วนผสมจะคลายร้อนจากนั้นนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆขนาดลูกละยี่สิบกรัมจากนั้นนำแป้งขนมที่พักไว้มาแบ่งเป็นชิ้นละขนาดสามสิบกรัมและปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วนำไปห่อไส้ขนมโดยการคลึงเป็นแผ่นบางๆขนาดพอที่จะห่อไส้ได้แล้วนำไส้ขนมวางลงไปและห่อไส้ให้มิดคลึงให้เข้ากันเล็กน้อยเพื่อให้แป้งขนมและไส้ขนมแนบสนิทกันแล้วนำไปคลุกด้วยแป้งข้าวเหนียวบางๆเวลานำไปขึ้นรูปขนมด้วยพิมพ์กดจะได้ไม่ติดพิมพ์ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีห่อด้วยใบตองไม่ต้องคลุกแป้งข้าวเหนียวจากนั้นนำไปวางด้วยใบตองรองนึ่ง แล้วนำพิมพ์กดนะคะเลือกลายที่ชอบใส่ในบล็อกพิมพ์นำขนมใส่ในบล็อกพิมพ์แล้วกดลงเบาๆเราก็จะได้แป้งขนมเทียนที่มีลายสวยงามตามแบบที่เราเลือกแล้วนำไปจัดเรียงในซึ้งสำหรับนึ่งฉีดสเปรย์น้ำเปล่าก่อนนึ่งเพื่อไม่ให้หน้าขนมแห้งแล้วนำไปนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลาสิบห้านาทีหรือแป้งขนมสุกดีโดยการปิดฝาหม้อไว้และมีการเปิดฝาทุกๆห้านาทีหรือเป็นระยะเพื่อคลายความร้อนเพื่อไม่ให้ขนมเสียรูป เมื่อแป้งขนมสุกดีนำขนมออกมาพักให้คลายร้อนและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเทียนใบเตยแป้งเหนียวนุ่มไส้ถั่วกวนมะพร้าวอ่อน หอมหวานมันอร่อย เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมกล้วยสาคูใบเตยแบบง่ายๆกันค่ะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วแป้งสาคูนุ่มหนึบหอมใบเตย มีความหวานจากกล้วยอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมน้ำใบเตยคั้นสดก่อนนะคะ โดยการนำใบเตยมาปั่นให้ละเอียดและกรองเอาเฉพาะน้ำใบเตยสีเขียวเข้ม ซึ่งการใช้น้ำคั้นใบเตยสดจะทำให้ขนมมีความหอมและมีสีเขียวสวยตามธรรมชาติเมื่อเราได้น้ำใบเตยแล้วเราจะนำไปแช่เม็ดสาคู ซึ่งวันนี้เราจะใช้สาคูสีขาวชนิดเม็ดเล็กพิเศษจำนวน แปดสิบ กรัม นำไปแช่ในน้ำใบเตยจนท่วม ซึ่งจะใช้น้ำใบเตยประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้น้ำใบเตยซึมเข้าเม็ดสาคู ในระหว่างรอนี้เรามาเตรียมกล้วยในการทำขนม ซึ่งวันนี้เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกจำนวน สองถึงสาม ลูกนำไปชั่งจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม กล้วยยิ่งสุกยิ่งหวานมากเลือกตามที่ชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนำมาบดให้ละเอียดโดยการใช้ส้อมบด หรือจะใช้มือขยำก็ได้ค่ะ ความละเอียดตามความชอบได้เลยค่ะ ถ้าต้องการรสสัมผัสของกล้วยไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นเติมน้ำตาลจำนวน สิบห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ถ้ากล้วยสุกมากเราไม่เติมน้ำตาลก็ได้ค่ะ เติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย จากนั้นให้นำเม็ดสาคูมาสะเด็ดน้ำใบเตยออกโดยการใช้ตะแกรงพักทิ้งไว้ พอสาคูสะเด็ดน้ำจนหมดนำสาคูมารวมกับส่วนผสมของกล้วย แล้วเติมกะทิจำนวน หกสิบ มิลลิลิตรใส่รวมลงไป และใช้ไม้พายคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีให้นำไปนึ่งจนสุกโดยการนำไปหยอดลงในกระทงใบตอง หรือจะใช้ถ้วยอย่างอื่นแทนก็ได้ค่ะ ในวันนี้ที่ว่าจะใช้ถ้วยตะไลในการนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆไม่ยุ่งยากและขนาดกำลังพอดี ถ้าเพื่อนๆต้องการความสวยงาม สามารถใช้พิมพ์ซิลิโคนแทนก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะหยอดส่วนผสมลงในถ้วยให้ทาน้ำมันพืชบางๆที่ถ้วยตะไลก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้นำขนมออกจากถ้วยได้ง่ายๆ กดส่วนผสมลงไปให้ส่วนผสมลงไปในถ้วยทั้งหมดและหน้าขนมเรียบ ในระหว่างหยอดส่วนผสมนี้ให้ต้มน้ำไว้รอเลยค่ะ พอน้ำเดือดเราจะยกซึ้งขึ้นตั้งหม้อและนำไปนึ่ง โดยจะใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาที หรือจนขนมสุกดี โดยการปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่ง เมื่อแป้งขนมสุกดีสาคูจะมีความใส แล้วเปิดฝาหม้อออกระวังไอน้ำหยดลงหน้าขนม พักขนมให้คลายร้อนและนำออกจากถ้วยได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการนำขนมออกจากถ้วยให้ใช้ไม้พายค่อยๆแซะที่ขอบของขนม และนำขนมออกจากถ้วยได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกล้วยสาคูใบเตย แป้งนุ่มหนึบหอมใบเตย และมีความหวานจากกล้วยอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมใบเตยแป้งเหนียวนุ่มหอมๆไส้มันม่วงกวนอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นส่วนผสมของแป้งขนมใบเตย และส่วนที่สองจะเป็นส่วนผสมของไส้มันม่วงกวน ในคลิปนี้จะเป็นวิธีการทำแป้งขนมใบเตย ส่วนไส้ขนมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ สามารถปรับเปลี่ยนไส้ขนมตามที่ชอบได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาคั้นน้ำใบเตยสดกันก่อนค่ะ โดยการนำใบเตยมาล้างทำความสะอาดหั่นเป็นท่อนเล็กๆ และนำไปเข้าเครื่องปั่น แล้วเติมน้ำเปล่ารวมเข้าไป จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดและกรองเอาเฉพาะน้ำใบเตยสีเขียวเข้ม การใช้น้ำคั้นใบเตยสดจะทำให้ขนมมีความหอมและมีสีเขียวสวยตามธรรมชาติ ถ้าไม่มีใบเตยสดสามารถใช้ผงใบเตยแทนได้ จากนั้นนำแป้งข้าวเหนียวจำนวนหนึ่งร้อยกรัมใส่ในชามผสม เติมแป้งข้าวเจ้าจำนวนยี่สิบกรัมรวมเข้าไปแล้วเติมน้ำตาลจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะหรือความหวานตามความชอบ เติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆ และคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อยก่อน จากนั้นนำกะทิจำนวนหกสิบมิลลิลิตรและน้ำใบเตยคั้นสดจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรรวมเข้าไป คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง โดยการใช้ตะกร้อมือจะทำให้คนส่วนผสมเข้ากันได้ง่าย เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้ใช้ไม้พายปาดที่ขอบของชามผสมและก้นของชามผสม เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้น เราก็จะได้ส่วนผสมของแป้งขนมที่มีความข้นประมาณนี้ จากนั้นเราจะนำไปขึ้นรูปขนมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะขึ้นรูปขนมโดยการใช้กระทะหลุมไข่ดาว ซึ่งจะทำให้ขนมในแต่ละชิ้นจะมีขนาดเท่าๆกัน ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้กระทะก้นแบนแทนได้ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อน และทาน้ำมันพืชบางๆเล็กน้อยในหลุมกระทะ จากนั้นนำแป้งขนมหยอดลงไปในกระทะ แล้ววนกระทะเพื่อให้แป้งเป็นแผ่นปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนระอุสักครู่เพื่อให้แป้งสุกดี เมื่อแป้งขนมเริ่มสุกสีจะเข้มขึ้น ให้นำไส้มันม่วงกวนหรือจะเป็นไส้อย่างอื่นก็ได้วางลงไปบนแผ่นแป้งขนม แล้วพับครึ่งแผ่นแป้งขนมปิดไส้ขนมให้มิด เราก็จะได้แป้งขนมที่มีความเหนียวนุ่มแบบนี้ แต่ถ้าต้องการให้มีความหอมน่าทานมากยิ่งขึ้น ให้กลับด้านไปมา ให้แป้งมีความเกรียมเล็กน้อยทั้งสองด้าน จะทำให้ขนมมีความหอมและน่าทานมากยิ่งขึ้น จากนั้นนำขนมออกจากกระทะแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมใบเตยไส้มันม่วงกวน แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อย เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ